โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย ออกมาสวนครับผม สวนไผ่ ตกแต่งกิ่งไผ่หน่อยหนึงครับผม วันนี้ว่าสิไปกระท่อมครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆครับผม ความสุขของคนคนรากหญ้าครับผม ความสุขบนยอดหญ้า ดีกว่าเป็นขี้ข้าบนยอดดอยครับผมพี่น้อง จำคำนี้ไว้ครับผม เตรียมสาบไว้แล้วครับผมหาบอนนอนตัว เป็นขี้ขายของงอได้มีเวลาได้ นอนได้หยังอยู่ได้ครับผม เป็นขี้ขาบนยอดหญ้า เป็นขี้ขาบนยอดดอยมีเงินมีทองใส่ แต่ก็บ่มีความสุขอยู่บนเหมือนอยู่บนยอดหญ้าเลยครับผม อยากนอนก็นอนแล้ว โอ้ยตัดแล้วครับผมพี่น้องเอ้ยหาบนนอนครับผมพี่น้อง ได้บนนอนแล้วนะครับผม ตกแต่งกิ่งแค่หน่อยนึงครับผม รถแล่นผ่าน ให้มันยากครับผม ไถ บรรยากาศครับผมรอบๆข้างครับผมสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อบริเวณป่าไผ่ครับผมไผ่ตรงลืมแรงครับ ก็เริ่มจัดสถานที่ให้มันเข้ารูปเข้าทางครับผม เพื่อที่พักผ่อน ลดแรงกันมาพอเสด็จตอนกินง่ายๆนะครับผม สำหรับผมบ่าวน้องแล้วก็ ชีวิตนี้บ่ต้องการหยังหลายครับผมเป็น ขี้ขาเจ้าของครับผม ขี้ขาที่ อยู่บนยอดหญ้าครับผม ขี้ข้าบนยอดหญ้า เป็นขี้ข้าบนยอดหญ้า นี่ครับ อากาศร่มเย็นสบายครับผม มีไฟมาวางมีไฟมาคุมงานเฮา มีแต่เฮาคุมงานเองเจ้าของครับผม เฮ็ดได้น้อยได้หลายก็ขึ้นอยู่กับตัวเฮาครับผม แต่เฮาต้องจัดระเบียบให้ดีครับผม จัดระเบียบจัดหยัง สินอนกลนสินอนเสียก เสียกไก่กระดอเจ้าของก็ บ่มีไผมาว่าครับ นอนจนปูน ฮอดเช้าฮอดแจ้ง ก็บ่มีไผมาว่าครับผมถ้า บ่อยากอายเจ้าของบ่อยากอายผีบ่อยากอาย <laughs> ผีสางนางไม้เทวดาครับผม นอนไปไปเลยครับผม คนเฮามันต้องมีความอายอยู่นั่นแหละครับ นอนอย่างเดียวก็เป็นไปบ่ได้ครับผม ถ้าขยันกว่านี้คือสิรวยไปโดนแล้วล่ะครับผมพี่น้องผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตร แต่ว่าเราก็บ่ได้หวังความรวยความหยังมากมายครับผม ขอแค่ว่ามันอยู่โตแล้วก็พอครับผมนี่เราตัด ทางเข้าสวนครับ เพื่อที่ สิ มาบริหารในสวนไผ่ครับผม ว่าสิ เตรียมตัว เฮ็ดบ้านไผ่แล้วก็ตอนกิ่งไผ่ครับ นี่ มันขวางทางครับผม ให้มันโล่ง ชำไผ่ตอนกิ่งไผ่ ครับผมเราเริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้วปีนี้ เริ่มที่จะเดินหน้าครับผม ความสุขบนยอดหญ้าดีกว่าเป็นขี้ข้าบนยอดดอยครับพี่น้อง ผม บ่าวน้องวัชรกรครับผม ก็บอกเลยว่าอยู่แบบนี้แหละครับผม มันมีอิสระหลายครับผมมีความสุขหลาย ที่ตื่นสวยตื่นเช้าครับ บ่มีใครว่าครับแต่บ่อยากอายผีสางนางฟ้าบ่อยากอายลูกเต้า บ่อยากอาย คนในครอบครัว แต่ว่าถ้ามันอยู่โตเรา นอนได้ครับผมแต่ว่าเราต้องนอนให้มัน ให้มัน อ่า พอดีพองามครับบ่แม่นว่านอนแบบสามสี่มื้อสองคืนสามคืนครับผม อันนั้นไม่ได้ครับผมบ่ได้ คนเราตื่นขึ้นมาต้องเฮ็ดงานทำมาหากินครับผม ถ้าคนหูจักเฮ็ดนะสวนไผ่สวนนี่ครับผมสามารถ ให้อ่าเพิ่มพูนผลผลิตได้หลายครับผมบ่ว่าสิตอนกิ่งแต่งกิ่ง ชำหน่อไผ่หน่อหยังครับผม แปรรูปได้หลายครับผม ตอนนี้ผมกำลังมีเวลาว่างครับผม หลังจากที่เฮ็ดไปหลายอย่างภายในสวนก็เริ่มสิมีเวลาว่างเนี่ยแหละครับผมเริ่มก็สิมาจับจุดเอา อันไหนผล ผลไม้ที่ใดที่ให้ผลผลิตก่อนครับผม ก็ไม้ไผ่ตั้งแต่ปลูกมาไม้ไผ่นี่แหละครับผมให้ ผลผลิตก่อนครับผมภายในสวน ผมก็เฮ็ดทางอยู่ครับผม เสียวแทงน้ำมาตั้งครับ เอาไก่ไก่บ้านมาเลี้ยงครับผม นี่ ที่นอนให้หมามาเลียดากกะนอนได้ครับผมพี่น้อง คนเฮาต้องมีความลาย มีความอาย เจ้าของเนาะครับพี่น้องเนาะถึงสิบ่มีใครเห็นเฮากะเห็นตัวเจ้าของ พอดีพองามเฮ็ดโต อย่าเสียมัน อ่า ขี้ร้ายเกินไปครับ ถึงหน้าตาสิขี้ร้ายคือบ่าวน้องก็อย่าเฮ็ดให้มันขี้ร้ายคือคือกว่านี้ครับผม ครับผม ขยันไม่อดตายครับผม ไปเมืองใดก็บ่อึดแต่แนวอยู่แนวกินครับผมถ้าคนขยันละ ขยันไม่มีอด บริเวณสวนไผ่ครับผมบรรยากาศรอบๆ เป็นโฮมเป็นเงาครับผม ว่าสิเลี้ยงไก่จักสองสามหล่องเนี่ย เอาตะไคร่มาอ้อมไว้ครับผมพี่น้อง <coughs> ขออนุญาตนอนกันด้วยครับผม เป็นขี้ข้าเจ้าของครับ <coughs> นอนเจ้าของควบคุมเจ้าของครับผม <sighs> นอนกดก่อนครับผมพี่น้องผมคิดว่ามันหนาวๆครับ ครับผมสวัสดีครับ บ้านน้องวัชรกร สร้อยจิตรครับผมพี่น้อง นอนแล้วครับพี่น้องขี่คายของ หนาวครับ โอ้ยบรรยากาศครับผมพี่น้อง เอาให้แต่พ่องามครับผมพ่อหอมปากหอมคอพ่อครับ มือน้อยนี้ก็นอนมาหลับเลยครับผม เออ ว้ายนอนไม่ก็นอนบ่หลับ ไปหาพัฒนาต่อก่อนครับผมพี่น้อง ยามเราเฮ็ดอิหยังบ่เสร็จแล้วมันนอนบ่หลับดอกครับผมพี่น้องเราต้องเฮ็ดให้สำเร็จก่อนจั่งว่าสิมาเฮ็ด อันนี้มันเรียบร้อย มันก็ยังขวางทางเราอยู่ครับ นี่ โอเคครับผมพี่น้องวันนี้ผมบ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมพี่น้องขออนุญาต ตกแต่ง อ่าใบไผ่ก่อนครับผม กิ่งไผ่ก่อน เพื่อที่สิมาใส่ประโยชน์ในสวนให้ได้มากที่สุดครับผม มา ปรับ ตอนแต่งกิ่งให้เรียบร้อยครับผม